ขอเสียงสักรอบได้ไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ออฟ AF6 นะครับ เป็นรุ่นน้องแต่ว่า ช่างมันเถอะ ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดินก็ขวาเดินก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายขี้เหงาเกิดมากับเขาทันทีทำไมบนฟ้าลืมเรา ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่เราพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ ว่า two ในวันที่ฟ้าเป็นใจในวันที่ฝนโปรยปลายคนที่หาอาจหล่นหายและไม่เหลือใครเธอนั้นถ้าเจอคนนั้นเมื่อไรจะกอดเอาไว้ให้นานโน ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันต้องการ ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่รู้เหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ ว่า ขอบคุณครับ คิดว่าอันนี้สวยไหม สวยไหม เดี๋ยวเราคุยกัน ใครร้องตามเดี๋ยวจะให้นะ ใครคน ไม่ได้ยินเลยครับ จะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉัน ใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดอยู่บนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่เราพบกันอยู่จะรู้สึกอย่างฉันบ้างไหม อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน Yeah. Oh yeah. Oh yeah. จริงแล้วเนี่ยผมชอบ อันนี้มากเลยนะครับเป็นข้อมือนะฮะ แต่ด้วยความที่รักแฟนคลับมากกว่า ก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้ เราอยากจะให้ของสวยๆงามๆนะครับ ใครดี เอางี้ดีกว่ายกมือพร้อมกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งยกครับ หนึ่งเอาเมาเดี๋ยวคุณแม่ครับ <laughs> แป๊บนึงครับ หนึ่ง สอง สาม มีใครเห็นทันไหมเอ่ย ขออนุญาตแล้วกันเนาะข้างหน้าแล้วกันนะครับ ครับ โอ้โห แล้วฮะ อ๋องั้นอันนี้ผมเอาให้คุณแม่แล้วกันครับ ตัวอ่อนมากๆตายแล้วผมทำได้ไหมเนี่ย ฮะ อ๋อแต่ผมไขข้อไม่ดีครับแม่ อันนี้เดี๋ยวให้คุณแม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ